ในทุกครั้งที่ออกเดินทาง บางทีผมมักจะตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราจะไปที่ไหน แต่ผมคิดว่า เป้าหมายในการเดินทางในแต่ละครั้ง อาจจะไม่สำคัญเลยก็ได้ เพราะว่าการเดินทางในแต่ละครั้งนั้น มันทำให้ผมรู้สึกอิสระ และมีความคิด ที่เป็นของตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง โดยที่ไม่มีอะไรต้องกังวล ในระหว่างเดินทางนั้น ผมจะทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง เรื่องอะไรก็ตามที่ทำให้ผมรู้สึกกังวลและไม่สบายใจ ผมจะทิ้งมันไว้ เพื่อออกไปพบกับวิวทิวทัศน์ที่อยู่ระหว่างทาง ไม่ว่าวิวทิวทัศน์นั้น จะสวยหรือไม่ก็ตาม แต่อย่างน้อยที่สุด เมื่อออกเดินทางไปแล้ว นั่นแหละครับ คือการปล่อยตัว ปล่อยใจ ไปกับเส้นทาง เชื่อหรือไม่ว่าผมไม่เคยคาดหวังเลยครับ ว่าระหว่างทางหรือปลายทางนั้น จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามขนาดไหน ผมรู้แค่ว่าเมื่อออกเดินทางไป มันก็คือความอิสระครับ ผมได้อ่านเจอบทความหนึ่งที่เขาบอกว่า ยิ่งเราตื่นเช้าเท่าไหร่ เราก็ได้ใช้ชีวิตได้มากขึ้นในวันนั้นๆ ซึ่งผมคิดว่ามันคือความจริงครับ เพราะในวันนี้ ผมตื่นเช้ามา ได้เจอกับสายหมอก ที่อยู่บนภูเขา ผมไม่รีรอเลยครับที่จะออกเดินทาง เพื่อจะมาดูวิวทิวทัศน์ที่นี่ วัดพระธาตุดอยเล็ง ที่อยู่สูงขึ้นไป แล้ววิวที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้ก็คือคำตอบครับ ที่ทำไมผมถึงต้องมาที่นี่ และสำหรับในวันนี้ ผมคงจะมีคำพูดที่ให้กับตัวเองว่า จงใช้ชีวิตในทุกวันให้มีความสุข การเดินทางในแต่ละครั้งนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจะเป็นอุปสรรคสำหรับผมในการเดินทางในแต่ละครั้ง เพราะนั่นคือความอิสระ